สวัสดีจ้ะทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวอูโน่ ไปไปดูกันเยอะมากเลยอะ แล้วก็เราไปซื้อมา เราก็จะจัดในกระเป๋าให้มันดีๆเดี๋ยว ลองเอามาให้ทุกคนดู เดี๋ยวเราจะแบบนี้ทุกคน ยังไม่หมดอีกนะ ไปไปเปิดตัวอีกต่อ ไปเปิดเลย อุ๊ย เข้าไปเลย นี่ประมาณเท่านี้ นี่ นี่ เห็นไหมทุกคน เยอะมาก จะมาฟังแบบเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ หน่อย ทุกคนเดี๋ยวก็มา เดี๋ยวเราจะมาทาแป้งกัน ทาแป้ง ทาแป้งเลย ทา ทาเข้าไปอุ๊ยไม่ใช่เพิ่งเท นี่นี่เทเท เทเท เทเลยว้าว แล้วก็ไป ไปไหนไม่รู้อะทุกคน ไป แล้วโอเคเอาแป้งไปเก็บแล้วก็ มาทา จะ ทาให้ดู ไงได้ยินเสียงปะ แป้งอะเข้ากับสีผิวทุกคนอยู่แล้ว ใช่ปะ อันนี้ภาพเสียงก็ ถ่ายอยู่ อืม ใต้ตาคำมากเลย แล้วต่อไปก็อุ้ย เจอความสวยงามของตัวเองก็อุ้ย อลังการ เชื่อ มี อี พี สองแน่นอน อืม ไปเลยไปไป ไป มีแค่นี้นี่แหละเดี๋ยวก็ ถ้าก็จบขอสวัสดี สวัสดีค่ะยังไม่สวัสดีเลย